สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซ่บแบบนัวนัวค่ะ เฮ้ย จักสิฮ้องเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> จ้า เขียงได้นี่อยู่ทางใต้น่ะเขียงค่ะ นี่ คืออยากแบบเก่าแซ่บเด้ ก็บ่เก่าปานใดล่ะก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ อืม โรยไปเลยจ้ะ เผ็ดเผ็ดดุเดือด บ่เผ็ดบ่แซ่บดอก ว้าย ลืมเอากระเทียมโทนดองไปเอากันเด้อ ต้นหอมค่ะ ช่วงนี้มักจะกินแต่ต้นหอมแหม เหม็นปากบ่ก็เหม็นล่ะค่ะ ต้นหอมน่ะ แต่มันก็แซ่บเนาะ กินแรงบ่กะ แล้วแต่สิไปจัดการชีวิตเอาเด้อค่ะ กินแรงบ่แรงเนี่ย เออ แซลมอน ติดมาหน่อยนึง อืม ไฟบางๆ แซ่บแห้ง บักบวงคือเอาค่ะ บักม่วง ยำยำนะ แซ่บใส่ตะไคร้ด้วย หอยนางรม อืม สดน้ำเนาะ กระเทียมโทนดองของเราเองค่ะ กินแซ่บแบบนัวๆค่ะ ปูไข่ดอง ปูไข่ดองค่ะ แซลมอนค่ะ กุ้งค่ะ หอยนางรมค่ะเนี่ย ไข่เต็มๆค่ะ ในนี้นะคะเรามีขายแค่กระเทียมโทนดองนะคะน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดซื้อๆไม่ได้ใส่น้ำปลาร้า อืม น้ำปลาร้าค่ะ ขนมจีนค่ะน้ำปูค่ะไข่ลูกนะคะ ส่วนปูไข่ดอง <coughs> เราก็ซื้อมาเช่นกันค่ะอืม ซื้อมาดองเองนะ เสียบเพื่อกัน กับน้ำดองของอัน ของน้องเอียง เอฟซี น้ำดอง อร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะ <coughs> น้ำดองซีอิ๊ว แต่ถ้ากินแบบนี้ คนท้องไม่ดีอ่ะเด้อ กินบ่อยไม่ดีได้ค่ะเนี่ย กินบ่อยไม่ได้ท้องเสีย อืม สำหรับคนท้องไม่ดี เสียบเจ้าของ เห็นกินกินกินแบบนี้ว่าแม่นว่า กินแล้วก็แล้วเลยเด้ อืม ท้องว่างอยู่ดีๆมากินไม่ได้เด้แบบนี้นะคะ เหมือนกินอาหารไม่ได้ทานอะไรมาทั้งวันแล้วมากินแบบนี้บ่ได้เด้อ บอกก่อน เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ หมูกระทะ ซื้อในเพจพิมพ์เข้าไปเลยว่าปูไข่ดอง มีเพจให้เลือกบักหลาย ค่าส่งสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบบาท อืม ค่าส่งหกสิบบาทอย่าว่าแพง ค่าส่ง แต่ว่าเป็นควบคุมอุณหภูมิค่ะ ไม่ได้ขายได้นี่ เว้าให้ฟังนะ เนี่ยอันขายกระเทียมโทนดองค่ะ ยังมากินแซลมอนอยู่ วาซาบิกับแซ่บกินแบบนี้แห้งแซ่บ ใส่ตำมะม่วงเนี่ย เข้ากันไรมีตะไคร้มีต้นหอมนี่โอ้ยดับข้าวเลยอีแม่เอ้ย เจ้ามากินข้าวใหญ่แถว เจ้าบ่อยากอายผู้บ่าวบ่ ตอนสิตอบว่า ถ้าผู้ชายคนนั้นหาเงินสู่ฉันใส่นะ ฉันจะเกรงใจเขาอยู่ค่ะ แต่นี่ฉันก็ยังหางบใส่เองอยู่ อืม ฉันก็เลยเกรงใจเจ้าของ เพราะว่า มันสิบ่มีใส่ <laughs> เนาะ เสือบักกะแรง คือเก่าละค่ะตัวเก่าตัวเดิม หมุนไปเวียนมา อืม ชีวิตเรียบง่ายไม่ต้องจำเป็นต้องรู้อะไรมาเฮาตลอดเวลา เราแค่รู้ตัวเราก็พอแล้ว อืม อร่อยนะ <coughs> อร่อยนะ อือหือ เทใส่เลย บ่เทใส่กะ ใส่ในนี้ก็ได้ค่ะ เข้ากันดีแล้วต้นหอม อืม ใส่เลยมือเฮาค่ะ มือเราใช้ไปเลย กุ้ง ดูจากสีแล้ว ไม่น่ารอดว่ะติเผ็ดอยู่ ประดับไปก่อนเด้อ หอมตะไคร้ค่ะเสียตะไคร้พร้อม ขออนุญาตไปต่อนอกจอค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแซ่บแบบนัวๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ